สวัสดีครับ ผมนายณัฐนันท์ สุวรรณโชตินะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายหลักการของ Object Oriented Programming นะครับ หรือว่าโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับ โดย OOP คืออะไรนะครับ OOP ก็คือ Object Oriented Programming คือการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ ซึ่งเป็นแบบจำลองในการเขียนโปรแกรมที่เน้นการมองสิ่งต่างๆ ในระบบให้เห็นเป็น Object นะครับ การทำแบบนี้นะครับ จะช่วยให้นักพัฒนานะครับ สามารถเรียบเรียงและจัดระเบียบโค้ดและเข้าใจการทำงานของภาพรวมมากยิ่งขึ้นนะครับ มีส่วนสำคัญนั่นก็คือคลาสนะครับทำหน้าที่เป็นต้นแบบสำหรับการสร้าง Object โดยคลาสจะกำหนดคุณสมบัติ attribute และพฤติกรรม method ที่ Object ของคลาสนั้นควรจะมีนะครับ ต่อไปนะครับ หลักการทำงานของ OOP นะครับ ก็จะมี encapsulation นะครับ คือการซ่อนข้อมูลถือเป็นหลักการพื้นฐานของ OOP นะครับ โดยเราจะทำการซ่อนข้อมูลในส่วนของคลาสอย่างคุณสมบัติ และพฤติกรรมนะครับ ที่เกี่ยวข้องภายใน Object ให้เป็นแบบ private ไว้ เพื่อเราต้องการป้องกันการเข้าถึงนะครับ สามารถเข้าถึงได้ในเฉพาะในส่วนที่เรากำหนดให้เป็น public นะครับ ต่อไปนะครับ abstraction นะครับ abstraction ต่อยอดมาจาก encapsulation นะครับ คือการเปิดเผย Object โดยเฉพาะส่วนที่จำเป็นต่อการใช้งาน โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้การทำงานหรือรายละเอียดภายในนะครับ 3 นะครับ inheritance นะครับ การสืบทอดคุณสมบัติของ OOP นะครับ ช่วยให้เราสามารถสร้างคลาสใหม่โดยเราสามารถนำคุณสมบัติและพฤติกรรมจากคลาสและเพิ่มคุณสมบัติกับพฤติกรรมเฉพาะตัวเข้าไปใหม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ polymorphism นะครับ ช่วยให้เราสามารถใช้ Object ที่มีคุณสมบัติและพฤติกรรมที่แตกต่างกันในคลาสเดียวกันหรือ ก็คือตัวคลาสจะกำหนดคุณสมบัติ และพฤติกรรมเอาไว้ให้คลาสย่อยๆต่างๆ ไประบุรายละเอียดต่างๆของคุณสมบัติและพฤติกรรมเองนะครับ
จะพูดถึงเรื่อง GuessGame เกมทายเลข0ถึง99 นะครับ ก็คือการนำ encapsulation มาใช้ในโปรแกรมนะครับ ก็คือเราเนี่ยเดิมทีนะครับโค้ดเดิมของโปรแกรมเนี่ยทำการกำหนดตัวแปรใน GuessGame เนี่ย เช่นพวก rnd number หรือ change หรือ score หรือนะครับถูกกำหนดเป็น private อยู่แล้วนะครับ ซึ่งทางเราเนี่ยได้เพิ่ม file manager และ score manager นะครับ ซึ่งเป็นตัวแปร file path นะครับ แล้วก็ file path เนี่ยเป็น protect นะครับ ก็คือป้องกันการเข้าถึงโดยตรงนะครับและนี่คือ file path เนี่ยถูกซ่อนใน file manager นะครับ ข้อดีก็คือลดความผิดพลาดนะครับ ก็คือไม่ให้ค่าภายในเนี่ยถูกเปลี่ยนโดยตรงจากภายนอกนะครับ ควบคุมข้อมูลการเข้าถึง ทุกการเข้าถึงเนี่ยต้องผ่าน getter หรือ setter นะครับ หรือ method ที่เหมาะสม ต่อไปคือ abstraction นะครับ ก็คือเดิมเนี่ย การบันทึกข้อมูลหรือการบันทึกคะแนนเนี่ยถูก บันทึกจากฝั่ง GuessGame โดยตรงนะครับ ก็คือจากไฟล์ GuessGame นะครับ หลังจากที่เราปรับปรุงเนี่ย เราทำการใช้ Score Manager นะครับ ในการบันทึกคะแนนแทนนะครับ ก็คือเราได้แยก File Manager เนี่ยออกจาก Get Game File Manager และ Score Manager เนี่ยออกจาก Get Game นะครับ ก็คือแต่ที่แยก File Manager เนี่ยคือซ่อนวิธีการจัดการไฟล์นะครับ แล้วก็แยก Score Manager เนี่ยคือเพื่อซ่อนรายละเอียดการจัดการคะแนนนะครับ ข้อดีของ abstraction ที่เราใช้นำมาใช้นะครับ ก็คือซ่อนรายละเอียด ภายเพื่อไม่ให้ภายนอกเนี่ย ต้องรู้ว่าคะแนนเนี่ยถูกเก็บอย่างไรนะครับ ทำให้โค้ดอ่านง่ายขึ้นนะครับ Get Game เนี่ย จะไม่จำเป็นต้องมีโค้ดจัดการไฟล์อีกนะครับ ต่อไปการนำ inheritance มาใช้ในโปรแกรมนะครับ ก็คือเดิมเนี่ยโปรแกรมเดิมเนี่ยไม่ได้มีการใช้ inheritance นะครับ ซึ่งเราได้ทำการปรับปรุงโดยการที่เราใช้ Score Manager เนี่ยสืบทอดมาจาก File Manager นะครับ ซึ่งสิ่งก็คือการเพิ่ม File Manager เนี่ยเป็นคลาสแม่ และ Score Manager เนี่ยเป็นคลาสลูกนะครับ ข้อดีของมันเลยคือลดความซับซ้อน นะครับ ก็คือ File Manager เนี่ยจัดการไฟล์แทน Get Game และ Score Manager นะครับ ทำการเพิ่มความสามารถในการขยายระบบนะครับ ก็คือ ถ้ามีการบันทึกข้อมูลอื่นนะครับ ก็สามารถใช้ File Manager เนี่ยร่วมกันได้นะครับ Polymorphism นะครับ เดิมเนี่ย GetGet ก็ไม่มี Polymorphism นะครับ ซึ่ง GetGet เนี่ยทำการจัดการข้อบันทึกข้อมูลเองนะครับ ทั้งหมดเลย หลังจากการปรับปรุงนะครับ Score Manager เนี่ยได้ใช้ Polymorphism เนี่ยเพื่อเปลี่ยน Save นะครับ ซึ่งก็คือ File Manager เนี่ยมี method save แล้วก็ load นะครับ ที่เป็น Visual Score Manager เนี่ยสามารถเปลี่ยนพฤติกรรม override นะครับของ save ได้นะครับ ก็คือข้อดีของมันเลยนะครับทำให้ โค้ดมีความยืดหยุ่น ถ้าต้องการเปลี่ยนพฤติกรรม save นะครับ ก็ทำได้ง่ายนะครับ รองรับการขยายระบบนะครับ ก็คือถ้ามีคลาสอื่นที่ต้องการจัดการไฟล์นะครับ ก็สามารถใช้ File Manager เป็นแม่แบบได้นะครับ ต่อไปนะครับการเปรียบเทียบโค้ดเก่ากับโค้ดใหม่นะครับ Encapsulation นะครับ ก็คือ Get Game เนี่ยมีตัวแปร private อยู่แล้วนะครับ เราทำการเพิ่ม File Manager และ Score Manager นะครับ ซึ่งเป็น Protect เข้ามานะครับ ทำให้ข้อดีของมันก็คือการป้องกัน การเข้าถึงข้อมูลโดยตรงนะครับ ต่อไป Abstraction นะครับ Get Game เนี่ย โดยปกติของโค้ดเก่านะครับ Get Game เนี่ยจัดการทุกอย่างเลย โค้ดใหม่เลยแยก Score Manager และ File Manager ออกมานะครับทำให้ข้อดีของมันเลยคือโค้ดอ่านง่ายขึ้น และแก้ไขได้ง่ายนะครับ Inheritance นะครับ โค้ดเก่าเนี่ยไม่มี Inheritance นะครับ โค้ดเราได้ทำการเพิ่ม การใช้หลักการ Inheritance ขึ้นมาด้วยการ นำ Score Manager เนี่ยสืบทอด มาจาก File Manager นะครับ ก็คือข้อดีของมันเลยคือลดความซับซ้อนของโปรแกรมได้นะครับ Polymorphism นะครับโค้ดเก่าเนี่ยไม่มี Polymorphism นะครับ โค้ดใหม่เราเลย ใช้ Polymorphism ก็คือ Save เนี่ยจะถูก override ใน Score Manager นะครับ ก็ดีเลยคือเพิ่มความยืดหยุ่นของโค้ดนั่นเองนะครับ สรุปหลักการ OOP ที่เพิ่มและพัฒนานะครับ Encapsulation นะครับ สร้างข้อมูลใน File Manager และ Score Manager นะครับ Abstraction นะครับ แยก File Manager ออก Get ออกจาก Get Get นะครับ Inheritance นะครับ Score Manager เนี่ยสืบทอดจาก File Manager นะครับ Polymorphism นะครับ ใช้ Override ใน Score Manager นะครับ ถ้าถามว่าทำไมโค้ดใหม่ถึงดีกว่านะครับ ก็คือหนึ่งเลยอ่านโค้ดอ่านง่ายขึ้นนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็คือแต่ละคลาสเนี่ยมีหน้าที่ชัดเจนนะครับ ดูแลง่ายขึ้น ถ้าต้องการเปลี่ยนระบบเนี่ย บันทึกข้อคะแนนหรือแก้ไขต่างๆเนี่ย ก็ บันทึกคะแนนนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ที่ Score Manager เลยนะครับ สามารถเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆได้ง่ายนะครับ เช่นสมมุติว่าเราเพิ่ม Data Manager นะครับ ก็สามารถทำได้โดยใช้โครงสร้างเดิมเลยนะครับ
ต่อไปจะเป็น flowchart การทำงานของ Get Game นะครับ 1 นะครับ มันก็จะเป็นการ start นะครับ แล้วก็จะแสดงเมนูให้เลือกนะครับ ก็จะมีเลข 1 เลข 2 เลข 3 นะครับ 1 จะเป็น play game 2 view high score แล้วก็ 3 เป็น exit ก็คือการจบโปรแกรมนะครับ ถ้าเราเลือก 1 นะครับ เราจะรับชื่อผู้เล่น แล้วก็สร้าง get game instance นะครับ แล้วก็เริ่มจับเวลานะครับ แล้วเราก็จะรับค่าที่ผู้เล่นเดานะครับ หากผู้เล่นนะครับ เดาถูกต้องในโอกาส 6 ครั้ง ก็จะแสดงผลถูกต้องแล้วก็จะเพิ่มคะแนนนะครับ แล้วก็จะสร้างตัวเลขใหม่วนไปเรื่อยๆนะครับ แต่หากผู้เล่นทายผิดนะครับ จะลดโอกาสการเดา เมื่อผู้เล่นเดาแล้วหมดโอกาสนะครับ จะแสดงผล game over หยุดการจับเวลาแล้วก็บันทึกคะแนนลงในไฟล์นะครับ แล้วก็จะเด้งกลับไปที่เมนูหลักครับ ต่อไปนะครับ2นะครับก็คือ view high score ก็คือเราจะโหลดคะแนนจากไฟล์ แล้วก็แสดงคะแนนสูงสุดที่มีนะครับ แล้วก็เวลาด้วยครับ ต่อไปก็เป็นเมนูที่ 3 นะครับ exit เมื่อเราทำการกดมันก็จะออกจากโปรแกรมนะครับ แล้วก็พร้อมข้อความว่า thank you for playing goodbye นะครับ